สวัสดีครับผู้ชมชาวช่องเกิดกลางทั้งหลายนะครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับฟัง อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมได้ถือโอกาสมา cast เกม FIFA Online 4 หลังจากที่ผมเนี่ยได้ห่างหายจากการ cast เกม FIFA Online ไปอย่างยาวนานนะครับผม ซึ่ง ช่วงนี้เนี่ยผมได้กลับมาลงคลิปนะครับและได้ย้อนดูคลิปของตัวเองสมัยก่อนนะครับนั่นก็คือคลิปดาวรุ่งจากเกม FIFA Online 3 นะครับและผมรู้สึกว่าผมคิดถึงช่วงเวลานั้นหรือว่าคลิปเหล่านั้นนะครับผมก็เลยอยากจะมา รีวิวหรือว่า cast เกมนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมโดยที่ผมไปดูเนี่ยนะครับผมมันทำให้เรานึกถึงว่าณตอนนั้นนะครับดาวรุ่งสมัยนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคือเขาเป็นนักเตะ World Class กันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้อุสมานเดมเบเล่และก็ อาเซนซิโอนะครับปัจจุบันเขาเป็นนักเตะ World Class กันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้ที่ แบบตอนนี้อยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับไม่ว่าใครก็สนใจนะครับ อุสมานเดมเบเล่นะครับผมที่เป็นจอม assist นะครับผม ของลาลิก้าสเปนนะครับหรือว่าจะเป็นมาโกเซนซิโอนะครับที่แบบ เป็นถึงดีกรีแชมป์เลยนะครับผมโอเค ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าณตอนนั้นน่ะ นักเตะพวกนี้เป็นแค่ดาวรุ่งเองนะบางคนน่ะ แบบอายุประมาณ 16-17 อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผ่านมาผมรู้สึกว่านักเตะเหล่านั้นเนี่ยคือกลายเป็นนักเตะ World Class ไปแล้วได้ไงไม่รู้นะครับซึ่งผ่านมาแค่ประมาณ 4-5 ปีเองนะครับผม ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมาทำนักเตะดาวรุ่งอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็เลยถือโอกาสมารีวิวนักเตะดาวรุ่งคนแรกนะครับนั่นก็คือคาริมอเดเยมี่ครับผมจากซันบวกนะครับผมซึ่งนักเตะตัวนี้เนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยดูฟอร์มในชีวิตจริงเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่านักเตะที่ผ่านมาที่ผมเคยรีวิวนักเตะดาวรุ่งนะครับผมไม่เคยดูฟอร์มคนไหนจริงๆเลยนะครับแต่ ผมรู้ได้ยังไงนะครับผมรู้จัก FM นะครับผม นักเตะคาริมอเดเยมี่เนี่ยคือผมรู้จักจาก FM เท่านั้นนะครับผมเนื่องจากว่าเขาเป็น Wonder Kid ใน FM นะผมก็เลยรู้สึกว่า ไหนเราลองรีวิวนักเตะบ้างดิว่าแบบ เราจะเป็นยังไงนะครับซึ่งผมเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเราจะรีวิวใครดีอ่ะคือจะรีวิวจากคนที่ไปมองฟอร์ม ผมก็ดูแต่เชลซีนะครับผมก็รู้จักแต่ดาวรุ่งเชลซีเช่นคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผม เลวี่โควิลนะครับผมหรือว่าจะเป็นใครอ่ะบิลลี่กินมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็วนๆอยู่แค่นี้กับนักเตะเชลซีนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ย ผมก็เลยอยากจะลองเปิดประเดิมคนแรกด้วยคาริมอเดเยมี่นะครับผมก็นักเตะคนนี้เนี่ยอายุเนี่ยประมาณแค่20เองนะครับผม ซึ่ง นักเตะคนนี้เนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าปัจจุบันนะครับเขาอยู่กับซันบวกก็จริงแต่ว่ามีข่าวอย่างหนักกับดอร์ทมุนด์ครับไม่รู้ว่าปัจจุบันได้ย้ายไปดอร์ทมุนด์แล้วหรือยังนะครับผมแต่เขามีหนักข่าวหนักอย่างมากนะครับในการมาแทน ฮาแลนด์ที่ย้ายมาแมนซิตี้นะครับผมโอเค ซึ่งไฮไลท์หลักๆของคาริม อเดเยมี่เนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไฮไลท์ของคาริม อเดเยมี่นะครับผมก็นักเตะคนนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาประมาณ 6-7 เกมนะครับผมก็ขอบอกความรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับว่านักเตะคนนี้นะครับมีความเร็วมีความคล่องตัวนะครับผมและก็สามารถทะลุทะลวงได้อย่างดีนะครับแต่ว่า เขาก็มาพร้อมกับสรีระที่ร่างบางนะครับไม่มีความถึกมากเท่าไหร่แต่เขาจะมีลูกแบบขลุกขลิกนิดนึงนะครับในการแบบมุดอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ลูกยิงของเขาส่วนมากจะเป็นลูกยิงไกลลูกยิงเลียดนะครับผมแต่ถ้าเป็นลูกยิงแบบ ไซด์โค้งหรือว่าปั่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะเลยนะครับกับตัวนี้นะ คือถ้าเน้นแบบขลุกขลิกแบบลากเลื้อยไปยิงผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยคล่องตัวมากผมแบบเล่นนักเตะคนนี้แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันคล่องตัวจังนะอันนี้คือผมรู้สึกเลยนะว่ามันคล่องตัวมาก ผมขอบอกก่อนนะ PNG ไม่มีความแพงเลยนะครับผมเล่น อเดเยมี่เนี่ยแค่บวก3นะครับแต่ว่าเขามีความแบบพิ้วเป็นอย่างมากเลยนะถ้าเกิดใครได้ดูในคลิปนะครับ ก็หลักๆนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยเขามี speed dribbler ด้วยนะครับในการแบบ เลี้ยงบอลแล้วมันไวอะแต่มันไวจริงนะครับผมบอกเลยว่าเอ้ยผมเล่นแล้วมันไวมาก แต่สรีระของเขามันก็บางอะเนาะแล้วก็มาพร้อมกับส่วนสูงที่แค่177นะครับแล้วก็แบบ โหม่งไม่ค่อยได้แต่ซึ่งถ้าเกิดใครจะเล่นคาริมเดเยมี่เนี่ยคุณก็ต้องรู้สรีระร่างกายของเขาอยู่แล้วนะครับว่าเขาไม่ใช่ตัวแบบสูงใหญ่โหม่งได้อะไรอย่างนั้นนะครับผมซึ่ง ผมก็ยอมรับได้นะครับในการเล่นนะครับนักเตะคาริมเดเยมี่แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบเอาจริงๆคือผมชอบเลยอเดเยมี่ผมรู้สึกว่าเล่นดี ลงทุกนัดยิงทุกนัดคือที่ทุกคนเห็นในไฮไลท์ที่ผมตัดลงไปนะครับคือผมเล่น7เกมเขาก็ยิง7เกมเลยนะครับผมคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยโหด นะครับผมโอเคซึ่งหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับคอนเทนต์นี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า ตัวละครต่อไปที่ผมจะมารีวิวและแนะนำเนี่ยจะเป็นนักเตะคนไหนนะครับผมซึ่งผมก็ขอไปหาเฟ้น นักเตะดาวรุ่งใหม่ๆมารีวิวก่อนนะครับผมส่วนตัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ